โฟก Channel นะครับ อยู่กับผมโฟกนะฮะและตอนนี้ กำลังสอนเตะบอลอีกทีหนึ่ง เด็กโง่ที่ไหนไม่รู้ ไม่เข้าใจนะฮะให้ดูคน ผู้โชคดีหลายท่านนะฮะ โง่มากเลย เนี่ยอยากออกกล้องก็บินวนอยู่นั่นแหละ โดยเฉพาะไอ้นั่นเลย เปิด มาเล่นบอลอีกทีหนึ่ง นะ ก็เหมือนกดบอลทั่วๆไปแหละ แค่เปลี่ยนอย่างนี้เป็น snowball แล้วก็อย่างเหมือนเดิมนะ ใครได้ก็เอาไปเปอร์ยังไม่ได้นี่ ไปไป จะไฮแชทไว้ดีอยู่ไหมเนี่ย ไฮแชทไว้นะ ไฮแชทไฮแชทอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยลืมกดผิด ไฮแชท โอเคจะได้เพื่อความลื่นอีกอย่างนึงไม่ใช่เอาล่ะ ตอนนี้นะ เราจะมาเล่นสอนเล่นบอลอีกทีหนึ่ง เด็กมันไม่เข้าใจ อย่างแรกก็เหมือนกดบอลทั่วไปทีมเดียวกัน มาเลยมาเลย ฟืบ คนที่ถือบอลคือคนที่ได้ลูกบอล เข้าใจยังไงวะเนี่ยอย่างนี้ ใครหยิบได้ลูกบอล นั่นแหละคนที่ถือเงียบไป ส่วนคนอื่น ห้ามถือบอลไม่งั้นไอ้นี่ฟาว ฟาวฟาว ถือบอลอย่างเงี้ยถ้าคนถือบอลสักประมาณ2คนฟาวคนที่ได้ลูกก็จะ อธิบายไม่ถูก คือ คนที่ไม่ได้ถือลูกห้ามถือบอลเข้าใจไหมเพราะทุกคนยังมีบอลอยู่เป็นบอลสำรองเวลาปาไป คนที่ถือบอล วิ่งได้อย่างเดียวห้ามวิ่งกระโดด นะไม่งั้นปรับฟาวล์ นะ แต่คนที่ไม่ได้ถือบอลวิ่งกระโดดได้ เนี่ยนะวิ่งกระโดดนี่ปรับฟาวล์แล้วก็ ล็อกโพนะเดี๋ยวล็อกโพนะล็อกโพนะ เอาละ ตอนนี้ก็มีอะไรอีก ไม่มีอะไรมากวิธีแย่งบอล เดี๋ยว GM0 ก่อน ลืมไปหายแชท ทีนี้ก็ วิธีป้องกัน เวลาคนถือบอลอ่ะเปอร์อย่างเปอร์เป็นกองหลัง ป้องกันหน่อย ผมวิ่งมาละ เนี่ย คือต้องป้องกันนะ ถ้าจะป้องกันนะอย่างเปอร์มีบอลเปอร์มีบอลแล้ววิ่งมา จากนู้นอ่ะไปเปอร์มีบอลแล้ววิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา นี่สามารถตีได้คือพูดอย่างนี้เลยสามารถตีได้เพื่อสกัด ไม่ได้อยู่ในขอบเขต ไม่คือทุกคนตีได้ คือทุกคนตีได้เข้าใจไหม ก็คือถ้าจะแย่งก็เดินตัดหน้า สกัดคือตัดหน้า แล้วคนที่ถือบอลก็ต้องโยนทิ้ง เอามาแล้วมาเอาใหม่ นี่ แล้วก็บอลโยน แล้วก็คนที่เป็นโกสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ นะฮะต้องพิเศษกว่าคนอื่นนะ มีต้องมีเบ็ดตกปลาไม่ใช่ละ คือเป็นโกก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ คือก็ ทำตามที่โกคือห้ามเลยเส้น ห้ามเลยเส้นในการตี นั่นแหละคือพิเศษ อยู่ในเส้นตีได้นอกเส้นเมื่อไหร่ตีฟาวมันก็เหมือนกับโกรับลูกแล้วก็วิ่งนอกเส้น เฮ้ยนั่นน่ะเอา พิมพ์อะไรเนี่ยเปอร์ เดี๋ยวเปอร์ เสียเวลา เอาล่ะทีนี้ ก็คือถ้าอัปเปอร์มีบอล วิ่งไปอันนี้คือวิธีฟาวเวลาสกัดบอล นะฮะ วิ่งวิ่งวิ่งเน็ตต้องสำคัญ ถ้าไปข้างหลังแบบนี้ถือว่าฟาว แต่ ถ้าได้ดูนะถ้าแบบวิ่งเข้าไปตบหลังนะแบบ วิ่งเข้าไปตบหลังก็ คือไม่เป็นไรถือว่าสนับสนุนให้เขาวิ่งไปข้างหน้า คืออย่างเงี้ยอย่างเปอร์วิ่งไปเปอร์วิ่งไป ไม่เปอร์วิ่งไปตรงนู้น เดี๋ยวจะตบข้างหลังให้ดู ไอ้เปอร์ <laughs> อย่าล็อกหลบด้วย <laughs> นี่ มันจะไปข้างหน้าไหมล่ะก็ไปข้างหน้าคือไม่เป็นไร แล้วก็ ถ้าอย่างเงี้ย ตัวจะให้มีอยู่สองอย่าง ตบถ้าตบข้างหลัง ถ้าตบข้างหลัง ฟาวหรือว่าคือไม่ฟาวอะไร นี่เนี่ย ทีนี้ เอาใหม่ ไม่งั้นล็อกโพนะ เป็นทางที่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วน่ะ เอาทีนี้ เอามาฟรีคิก 3 2 1โอ้เปิดรับได้ เข้า ฟรีคิกก็ทำแบบนี้แหละวิธีวางลูก ทำแบบนี้ วิ่งไปเก็บ ปล่อยมือปล่อย แล้วก็รอให้โกเป็นอย่างนั้นห้ามเตะตอนที่โกติดเพราะไม่งั้นมันจะฟาว ก็คือฟาวแหละ ไปสแตมมาทำไมตอนนี้ ต่อไป คำถามหลายๆคำถามนะเวลาวิธีไอ้วิธีนั่นน่ะ คือแบบเราเป็นกองหน้าแล้วคือ เราไว้นั่น เราแบบ จะแย่งลูกอัปเปอร์วิ่งไป มีบอลวิ่งไป มีบอลแล้ววิ่งไป วิธีแย่งลูก อย่าล็อกหลบนะเปอร์ มันก็ยากกันแหละ คือวิ่งเฉียง จะวิ่งเฉียงหรือวิ่งตัดหน้าก็ได้ เอ้ยก็มันออกช้า กว่า แล้วก็การ ส่งลูก นะส่งลูกก็อย่างนี้ นี่แบบ ส่งลูกให้เพื่อนแต่วันนั้นก็ได้เพื่อนได้บอลเราก็ไม่มีบอลจบ แบบนี้นะถ้าส่งเป็นทีมก็ปึ๊บ เปิดส่งเข้าโกดิ
อันนี้โลกสองเหรอ
ส่งมา
แต่ในบ้านอยู่เหรอ
อุ๊ยจุ๊บ แบบนั้นแหละส่งเข้าโก แต่ถ้า ลูกมุม
ใจร้อนนะ
บอลเพิ่มมีบอล ลูกมุม ส่งส่ง ส่งส่งส่ง อุ้ยโจ
ไม่กิน
โย และในตอนนี้คือจะ <laughs> คือไอทิปเปอร์พูดก็คือ
ไปน้าเรานะ
โกมีความสามารถที่พิเศษที่จะตี คนที่อยู่ข้างนอก <laughs> เนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกนะ <laughs> ตีออกให้หมด อย่างเงี้ยจะมากัน <laughs> เฮ้ยจะมากันอย่างงี้ก็ตีนะ
ใจเนี่ย
โอ้อย่าเลย ครั้งสุดท้ายนะ ล็อกโพลแล้วนะ ทีนี้ เราจะมาวิธีวิ่งไป คืออันนี้จะยากหน่อย
ผมอย่างเงี้ย
แต่เนี้ย วิเดินไป เปอร์ เราจะมาสามัคคี เดินไป แล้วก็ส่งลูก ต้องเล็งไปข้างหน้าหน่อย แบบเนี้ย เล็งข้างหน้าหน่อย เดินแล้วส่งเล็งข้างหน้าหน่อย แบบเนี้ย
ไม่คนเดียว
คืออันนี้บอล ถ้าแบบบอลตกพื้นอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่มีใครนั่นนะ คือแบบเหมือนกับเตะ เหมือนกับเตะพลาดอะ
ใช่แต่พวกมัน
เข้าใจปะ คือแบบ อย่างเงี้ย ปึ๊บ ไม่โดนเปอร์ แล้วก็ไม่โดนใครแถวนู้น ก็คือแบบเรายังได้ลูกอยู่ เข้าใจไหม ใช่ ส่งก็ไม่มีใครได้ นะ ไม่เอา เราจะเอาไม่ เราจะยังไม่เอาตัวจริงมา นี่คือการสอนเล่น หวังว่าคงจะได้ อะไรใหม่ๆเพิ่มนะ สำหรับวันนี้ ไปละ